ถอดแบตเตอรี่เนี่ยถอดยังไงที่ถูกต้องทำยังไงในรถรุ่นใหม่ๆแล้วผมต้องถอดขั้วบวกหรือขั้วลบก่อนนะครับอันนี้ผมผมใช้คำว่าเน้นเลยดีกว่าลูกค้าใส่แบตกลับด้านครับระเบิดทันที สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับปัญหามากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์นะครับแบตเตอรี่ก็เป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งมีหลายคนถามเข้ามานะครับว่าอ้าวพี่แล้วถอดแบตเตอรี่เนี่ยถอดยังไงที่ถูกต้องทำยังไงในรถรุ่นใหม่ๆอันดับแรกครับนี่เลยที่เราไม่ค่อยรู้กัน คุณต้องทำการปิดกุญแจให้เรียบร้อยครับหลังจากนั้นดึงกุญแจออกมาอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นรุ่นกุญแจบิดหรือว่า push start ก็แล้วแต่ off ให้เรียบร้อยแล้วออกมาเลยอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยหนึ่งนาทีหลังจากนั้นค่อยเริ่มทำการถอดหรือจะทำการเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ค่อยว่ากันอีกทีเพราะว่าไปเจอช่างครับบางคนรีบทำครับมาถึงปุ๊บปิดสวิตช์กุญแจ on เปิดครับลุมกันอันนี้ผิดนะครับเพราะว่าเราต้องทำการ reset ตัวกล่อง อี ซี เอ็ม ทุกครั้งก่อนก็คือเราดึงกุญแจปิด off ตำแหน่ง off ให้เรียบร้อยครับอุปกรณ์ที่ใช้จริงๆก็มีอยู่แค่ สองตัวเองในรถ Isuzu หรือว่ารถทั่วๆไปนะครับส่วนมากจะใช้แค่เบอร์สิบนี่สิบแหมยื่นผิดยื่นถูกเลยเบอร์สิบกับเบอร์สิบสองจะเป็นแบบแหวนแบบไหนก็ได้นะครับแนะนำคือ อยากจะให้ใช้เป็นแบบแหวนอย่างนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่าขั้วเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นอลูมิเนียมอะนะครับเวลาที่เราไขแรงๆครับมันจะทำให้เบี้ยวได้นานๆไปมันจะมันจะเสียมันจะเสียง่ายนะครับแต่คีมขอเลยครับคีมประเภทเคยเห็นไปบิดงั้นไม่ได้นะครับอันนี้เสียหายอย่างแรงนะครับอ่ะเริ่มต้นครับเริ่มต้นให้เราทำการถอดเหล็กรัดออกก่อนอันนี้สำคัญนะครับเหล็กรัดเนี่ยควรจะถอดเขาออกก่อนเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดเราไปถอดขั้วแบตออกก่อนเนี่ยสายมันก็จะระโยงระยางเต็มไปหมดเลยเพราะนั้นเราเคลียร์ปัญหาเรื่องเหล็กรัดก่อนครับระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันมีมันอาจจะ spark ได้ถ้าเกิดผมไปจับแบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยอาจจะไปโดนขั้วลบขั้วบวกถ้ามีฉนวนหุ้มแบบนี้นะครับมีฉนวนหุ้มแบบนี้ก็ควรจะหุ้มไว้ก่อนหรือเราใช้ผ้าอะไรก็ได้มาช่วยเขาหุ้มอีกทีหนึ่งสำคัญที่ขั้วบวกนะครับขั้วบวกอย่าให้มัน spark กับตัวนี้ นะครับเพราะว่าตัว ground เนี่ยมันถูกลงกาวทั้ง body เลยไปโดนตัวไหนมันก็ช็อตหมดแหละครับนะอ่ะ นะครับจริงๆไม่ใช่เรื่องยากนะครับการเปลี่ยนแบตเตอรี่บางคนมองโหต้องเป็นเรื่องต้องช่างระดับไม่ไม่ไม่จำเป็นนะครับถ้าเรารู้หลักการเขาแค่นั้นเองอย่าลืมนะครับมันเป็นเหล็กทั้งหมดเลย เพราะนั้นทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของน็อตของอะไรพวกนี้โลหะต้องยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่ อย่าไปวางพลาดนะครับเอาออกมาเลยครับเอาออกมาไว้ไกลๆเลย ให้จบเป็นงานๆไปตอนนี้แบตเตอรี่ผมสามารถทำงานได้คล่องตัวแล้วถัดมาครับที่เป็นปัญหาการสอบถามกันว่า พี่แล้วผมต้องถอดขั้วบวกหรือขั้วลบก่อนนะครับอันนี้ผมผมใช้คำว่าเน้นเลยดีกว่าต้องถอดขั้วลบออกก่อนทุกครั้งนะครับ ผมถอดเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราถอดขั้วบวกก่อนในระหว่างที่คุณถอดเนี่ย ระหว่างที่ขั้วมีการขยับเนี่ยมัน spark ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะทำให้กล่อง อี ซี เอ็ม หรือบรรดากล่องข้อมูลต่างๆที่รถยนต์เนี่ยเสียหายทันทีเพราะว่ามันช็อตกับสองครับระหว่างที่คุณถอดเนี่ยแต่ ground ยังลงอยู่ครบวงจรประแจครับสำคัญถ้าเกิดคุณไปไขขั้วบวกก่อนมันไปช็อตเนี่ยมันเปี้ยเลยนะครับ อาจจะทำให้มันช็อตในวงจรได้อ่ะถอดครับนี่ ถอดขั้วลบออกก่อนนะครับแล้วเก็บครับ อาจจะไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับซ่อนไว้ก่อนอ่ะให้มันสะดวกทีนี้เราตัดวงจรออกจากตัวมันแล้วครับถัดมาครับถอดขั้วบวกครับในขณะที่คุณถอดขั้วกาวออกแล้วนะครับวงจรถึงจะไม่ต่อกันก็จริงแต่ก็ต้องระมัดระวังครับอย่าให้ขั้วบวกตัวประแจนี้ไปโดนกับอื่นๆเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดสมมติผมเอาตัวประแจเนี่ยไปพาดโดนกับ ตัวท่อแอร์เนี่ย อาจจะ spark ก็ได้นะครับอันนี้ก็ผมพูดว่าอาจจะ spark ก็ได้ นะครับต้องระมัดระวังครับทุกอย่างเลย ยกออกครับนี่ยกให้เรียบร้อยอย่างนี้เลยนะครับถอดออก ระมัดระวังนิดนึงนะครับก็จับให้ตรงครับยกเลย อย่างนี้เลย แบตเตอรี่จะมีน้ำหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ตัวเล็กอาจจะใช้ อะไรก็ได้ต่อขึ้นไปนะครับ ดูครับหลังจากนั้นครับเราทำความสะอาดบริเวณนี้ทั้งหมดเลยที่ตัวถาดแบตเตอรี่เหมือนกันโอ้อันนี้ฝุ่นเยอะ ตรงถาดตรงนี้นะครับเราจะใช้น้ำล้างทำความสะอาดก็ได้แชมพูอะไรก็ได้นะครับอ่ะมาดูเรื่องแบตเตอรี่ครับ วิธีการดูนะครับหนึ่งเลยแอมป์ ต้องเท่ากันอย่างกระบะปิคอัพผมเนี่ยเจ็ดสิบห้าแอมป์เราก็เอาที่เจ็ดสิบห้าแอมป์ถ้าเป็น MU-X ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะแปดสิบ แปดสิบห้าแอมป์ไม่แนะนำให้เพิ่ม แอมป์ที่มันมากเกินไปเช่นถูกเชียร์จากร้านครับพี่ใช้ร้อยแอมป์ไปเลยเนี่ยไหนเปลี่ยนแล้วไม่แนะนำนะครับอันนั้นเป็นการทำร้ายชุดไดชาร์จ เพราะรถเราเนี่ยจะพยายามชาร์จไฟให้มันเต็มแบตเตอรี่ตลอดเวลาแต่มันไม่เต็มครับเพราะว่ามันต้องร้อยแอมป์อีกอย่างหนึ่งรถเราเดิมๆไม่ได้ใช้อะไรเพิ่มเติมเลยเพียงพออยู่แล้วสำหรับในรถที่เดิมๆจาก standard โรงงานสองครับรุ่นใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้ ขั้วเขาครับ เห็นไหมครับขั้วเขาแบตเตอรี่สองลูกนี้เขาเรียกว่าเป็นชนิดแบบใหม่คือขั้วจมขั้วจมก็คือตัวขั้วเขาจะอยู่ข้างล่างเลยแต่ขั้วของเมื่อก่อนที่เราเจอกันคือขั้วลอยก็คือตัวจุกเนี่ยจะขึ้นอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นรุ่นใหม่ๆจะเป็นขั้วจมเกือบหมดแล้วเพื่อเวลาที่ติดตั้งสายต่างๆขั้วขั้วต่างๆสายไฟต่างๆมันจะไม่ลกขึ้นมาครับอีกอันนึงครับ ต้องดูเรื่องของตำแหน่งทิศทางของขั้วตรงกันไหมเพราะแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับบางรุ่นอาจจะอยู่ฝั่งเดียวกันนี่ขั้วลบนี่ขั้วบวก อีกรุ่นอาจจะเป็นขั้วลบขั้วบวกเหมือนกันแต่ว่าตำแหน่งการหันไม่เหมือนกัน และสุดท้ายครับขนาดของขั้วครับ อันนี้จะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นักโดยปกติมองปุ๊บเนี่ยขั้วบวกขั้วลบมองง่ายๆครับวิธีการครับถ้าไม่มีตัวสัญลักษณ์บอก ขั้วที่ใหญ่กว่าคือขั้วบวกเสมอแต่ถ้ามันเป็นบางรุ่นที่มันทำขนาดเดียวกันก็มีเหมือนกันแต่ถ้าอย่างนี้ทำไงครับที่ร้านแบตเตอรี่เขาจะมีตัวครอบครับเขาจะมีขายเลยแล้วครอบเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็ทำให้สามารถขันได้ตึงอ่ะ งั้นผมขออนุญาตเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่เนาะมาครับ เคลียร์พื้นที่ครับผมมาเคลียร์พื้นที่เสร็จปุ๊บดูให้เรียบร้อยก่อนโอเคหันขั้วตำแหน่งตรงบวกลบ ตรงไหมอ่าฝั่งนู้นต้องเป็นบวกนะอ่าผมยังหันผิดเลยนี่ จัดเตรียมพื้นที่ก่อนปุ๊บอ่าหันกลับมาครับ นะอันนี้บวกอันนี้ลบครับเตรียมตัวเรียบร้อยพร้อมนะครับ อึดใจเดียวครับยกแบตเตอรี่ให้อึดใจเดียวใช้คำนี้กันนะครับสูดลมหายใจลึกๆครับแล้วการหายใจแล้วยกเลยทีเดียวเบา เอานะ ฮึบ เห็นไหมอึดใจเดียว วางปุ๊บให้คุณขยับก่อนอย่าเพิ่งรีบใส่นะครับขยับให้ให้เรียบร้อยครับนี่ จะใส่เข็มขัดรัดก่อนหรือใส่ขั้วก่อนอันนี้ไม่ซีเรียสครับอยู่ที่การทำงานถนัดอะไรผมถนัดที่จะทำการใส่ขั้วแบตเตอรี่ก่อนเพราะสายไฟมันจะระยงระยางระหว่างที่เราใส่มันจะดีดได้นะครับอ่ะทีนี้วิธีใส่ครับต้องใส่ขั้วบวกก่อนลบใส่ที่หลังนะครับแต่ถ้าถอดคุณต้องถอดลบก่อนแต่ถ้าตอนใส่คุณต้องใส่บวกก่อนเพราะอะไรมีคำถามอีกแล้วผมใส่ลบก่อนไม่ได้ไงได้จะใส่ลบเข้าไปปุ๊บนึกภาพนะครับใส่ลบเข้าไปปุ๊บเนี่ยระบบยังไม่ทำงานไฟยังถูกตัดตอนอยู่ต้นตอของไฟยังไม่มาระหว่างที่คุณใส่ลบไปแล้วนะครับแล้วคุณหยิบบวกมาใส่ปุ๊บเนี่ยระหว่างนี้มันจะ spark ตอนที่คุณสวมปั๊บเข้าไปเลยฟิวส์บางตัวขาดเลยนะลูกค้าโทรมา ขอซื้อฟิวส์หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์หน่อยผมรู้ทันทีครับลูกค้าใส่แบตกลับด้านครับบิดข้างครับเอาบวกเป็นลบลบเป็นบวกใส่วงจรแรกเข้าไปที่หนึ่งอาจจะใส่ลบหรือบวกไม่รู้แหละ พอใส่วงจรที่สองเข้าไปปุ๊บตึ้มครับฟิวส์ในนี้ฟิวส์ main เรียกฟิวส์ main หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ระเบิดทันทีอ่ะผมใส่นะครับเอาขั้วบวกขึ้นมาครับดูทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับมีไหมมีคราบสกปรกอะไรมีขี้เกลือไหมพยายามอย่าโยกไปโยกมานะครับคุณเล็งให้หน่อยเล็งๆนิดนึงนะครับแล้วก็มองกดปุ๊บกดไปเลย โอเคไหมครับพอกดแล้วเนี่ยถึงจะขยับได้ให้มันตรงตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะกดให้อยู่กับที่ครับประแจเบอร์สิบครับที่ผมบอกจับให้แน่น นะครับล็อกให้ดีนี่ อ่ะแน่นเรียบร้อย ขยับดูนิดนึงครับจับขยับดูว่ามันหลวมไหมปิดฝาให้เรียบร้อยเลยครับคือเราต้องการจบงานที่ขั้วบวกทันทีเพราะว่าเป็นขั้วที่เรียกว่าผมใช้คำว่าอันตรายดีกว่าหลังจากนั้นจบปุ๊บขั้วลบครับมองให้เรียบร้อยดึงสายให้เรียบร้อยครับเหมือนกันครับเล็งให้ตรงทีเดียวไม่ใช่ถูไปถูมาเดี๋ยวมัน spark นะครับกดปุ๊บเนี่ย แต่ถ้าคุณใส่ขั้วถูกการ spark แทบจะไม่มีเลยแต่ถ้าคุณใส่ขั้วลบก่อนแล้วไปใส่ขั้วบวกจะเกิดการ spark ขึ้นนะครับ ล็อกเลยครับล็อกให้แน่น เพียงเท่านี้ครับ จบเสร็จสับกระบวนการเราก็ใส่เข็มขัดรัดอีกทีหนึ่งนะวางให้เรียบร้อยครับ ดูตำแหน่งให้ตรง ไม่ต้องแน่นซะจนฝากดเลยนะครับบางคนขันซะจนกดเลยเนี่ยคือเอาแค่ขันเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับตัวเข็มขัดไม่ขยับแบตเตอรี่ไม่ขยับอย่างนี้ถือว่าใช้งานได้ครับ เป็นไงครับกับการแนะนำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ถูกต้องนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองใช้นะครับแล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับเพื่อความปลอดภัยของเราในการใช้รถด้วยนะครับเรื่องง่ายๆครับใครก็ทำได้ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะครับตรงนี้เลยปึ๊บ นะครับมีคำถามหรืออยากให้เราทำอะไรก็แนะนำกันมานะครับอีซูซุอึ้งไต่ครับความมั่นใจที่ต้องบอกต่อ ร้อนมากไปแล้วครับ